เห็นสวยๆแบบนี้ถ้าให้เดาคงคิดว่าอยู่ยุโรปใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราอยู่กันที่ฮ่องกงค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเช็คอิน สาม สถานที่ฮ่องกงที่ถ่ายรูปแล้วให้ feel ยุโรป ส่วนการเดินทางแน่นอนว่าที่นี่เน้นเดินเดินเดินนั่งรถขนส่งสาธารณะต่างๆ
ที่แรกเรามากันที่ไต่กู
ย่านดังที่มีการถ่ายหนังของหว่องกาไว
เป็นเหมือน Creative Space ที่มีตึกอาคารต่างๆ สไตล์ยุโรป
จะถ่ายมุมสูงแบบเราหรือว่าลงไปเดินถ่ายข้างล่างก็ได้มุมเก๋ๆเยอะเลยนะ และถ้าเราเดินตรงต่อมาเนี่ยนะคะ เราจะเจอในส่วนของคุกเก่า เป็นสถานีตำรวจกลางศาลยุติธรรมกลาง
และเรือนจำวิกตอเรียค่ะ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องเชือด
สร้างตั้งแต่สมัยอาณานิคมอังกฤษค่ะ ก็เลยได้สถาปัตยกรรมแบบนี้มา รูปถ่ายจากย่านนี้ก็จะได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ที่ที่ สอง เราจะเดินทางด้วยรถบัสจากจิมซาจุย มาที่ศูนย์วัฒนธรรมฮ่องกงค่ะ ที่เนี่ยเป็นอาคารสีน้ำตาลทรงเหลี่ยมลาดเอียง เป็นเหมือนศูนย์ราชการด้วยนะคะ อย่างวันนี้เรามางานจดทะเบียนเพื่อนรูปที่ได้จากที่นี่ก็จะติดเท่ประมาณนี้ค่ะ และที่ที่ สาม เราก็จะเดินสับๆไปกันที่ Harbour Ocean City Terminal ถ้ามาทันแสงเย็นก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกสวยๆแบบนี้ค่ะ ร้านที่เรามากันวันนี้คือร้านอซัวแปดสิบ เขาเนี่ยมีทั้ง outdoor แล้วก็ indoor ก็จะเห็นวิวเมืองจากอ่าววิกตอเรียแบบนี้ค่ะ ตอนกลางคืนไฟสวยมาก มาดูรูปที่ได้กันบ้างค่ะ จะว่าไปเนี่ยก็คล้ายๆไอคอนสยามบ้านเราเหมือนกันนะ อีกหนึ่งไฮไลท์คือตรงนี้ค่ะ พอเราทานข้าวเสร็จออกมาจากตัว Terminal เนี่ยก็จะเจอมุมนี้ แบบไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าถ่ายออกมาแล้วมันสวยอะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะคะ เพราะว่าคลิปเที่ยวฮ่องกงของเราเนี่ยยังไม่จบ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เต้าแจ๋ไซ